เกิดอะไรขึ้นเมื่อยูทูบเบอร์ลาว อ้างเปรียบเทียบการใช้ชีวิตในไทยกับลาว เมื่อฟังดูแล้วมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มีอึ้งพี่น้องงานนี้นะคะ กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายหมอสุขุสุคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะ มาพี่น้อง มันนี่ก็มีเรื่องมีราวมาฝากมาตอน คือเก่าเช่นเคยนะคะ มา จะเป็นจังใดพี่น้อง เมื่อมียูทูบเบอร์ ลาวนะคะ เปรียบเทียบ การใช้ชีวิต ในประเทศไทยกับลาวนะคะ ฟังแล้วก็ยังมีข้อดีกับข้อเสีย เชื่อว่าทุกๆประเทศพี่น้องเนาะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเนาะพี่น้องเนาะบ่มีบ่มีประเทศใดที่ว่าสมบูรณ์ perfect เนาะ ทุกประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะเนาะอ่ะพี่น้อง มา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิป นี่ไปพร้อมๆกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยแล้วค่อยมาสรุปทีหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ขออนุญาต อ่าส่องทัวร์ลงนะคะสาวน้อยเอาเอาจากช่องทัวร์ลงมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ลาวขิงจัดคุณผู้ชมรีวิวการใช้ชีวิตในลาวกับประเทศไทยคุณผู้ชมลั่นด้วยนะคะบอกว่าห้างลาวเนี่ยเทียบชั้นได้กับสิงคโปร์เลยค่ะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะช่อง YouTube ของคนลาวคุณผู้ชมที่มีชื่อว่าสาวลาวไปไหนคุณผู้ชมได้มีการทำคอนเทนต์รีวิวการใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศลาวนะเปรียบเทียบกัน ห้า ข้อว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยมีความแตกต่างกันไปอย่างไรบ้างค่ะแต่ว่าคอนเทนต์นี้คุณผู้ชมกลับมีดราม่านะคะกลายเป็นว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเรียกทัวร์มาลงซะงั้นค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาฟังกันหน่อยคุณผู้ชมแล้วก็มาลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์ค่ะเรื่องแรกนะคะที่เขาได้มีการพูดเปรียบเทียบเนี่ยก็คือเรื่องของการเดินทางในลาวเขาบอกว่าในเมืองเนี่ยต้องมีการเรียกผ่านแอปหรือว่าอาจจะต้องใช้แท็กซี่ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรจ่ายประมาณหกสิบบาทแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนลาวเนี่ยไม่นิยมใช้กันหรอกนะพวกแกร็บพวกแท็กซี่เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีรถส่วนตัวกันหมดและที่ลาวเนี่ยรถก็ไม่ค่อยติดด้วยจะติดก็แค่ตอนเลิกงานค่ะ และเมื่อมาพูดถึงเรื่องการเดินทางในประเทศไทยคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนไทยส่วนมากเดินทางด้วยแท็กซี่หรือไม่ก็เรียกแกร็บเอานะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขึ้นรถไฟฟ้ากันเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันไปไหนได้สะดวกแต่ถึงแม้ว่าคนเนี่ยจะไม่ใช้รถส่วนตัวกันมากแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังเห็นว่ารถติดอยู่ดีไปไหนมาไหนเนี่ยเธอบอกว่ายากมากๆเลยต้องเผื่อเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงมีทางด่วนเนี่ยก็มีเยอะจริงที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเคลียร์รถแต่ว่าเธอก็ขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะหนีรถติดได้แหละแต่ว่าก็ยังไม่พ้นที่จะต้องไปเจอรถติดและเธอก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่านี่แหละประเทศไทยค่ะ และเรื่องที่สองคุณผู้ชมเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในลาวค่ะเธอบอกว่าที่ลาวเนี่ยมีห้างตั้งอยู่ที่กลางเมืองเวียงจันทน์เลยนะบริเวณที่เดินเล่นเนี่ยก็อยู่ใกล้กันสามารถเดินเลาะไปได้ทุกที่คล้ายๆกับสยามของประเทศไทยเรา feel ห้างที่นั่นเนี่ยก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับสิงคโปร์เลยที่รวมทุกอย่างไว้ที่เดียวกันบรรยากาศภายในห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงานิดหน่อยเพราะว่าเป็นห้างที่เพิ่งเปิดใหม่ค่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในประเทศไทยชมไลฟ์สไตล์ในประเทศไทยเราเขาบอกว่าในเมืองไทยเราเนี่ยห้างอยู่กลางเมืองอย่างสยามพารากอนคนเยอะมากๆวุ่นวายมีแต่ช็อปแบรนด์เนมเต็มไปหมดค่ะเรื่องที่สามค่ะคุณผู้ชมเรื่องค่าครองชีพในลาวเนี่ยเธอบอกว่าค่าแรงอยู่ที่ลาวในชั่วโมงหนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กีบหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ด บาทโดยค่าแรงหนึ่งชั่วโมงของลาวเนี่ยสามารถซื้อน้ำดื่มขวดใหญ่ได้นะคะน้ำดื่มขวดใหญ่เนี่ยก็ราคาประมาณ หกพัน กีบหรือประมาณ เจ็ด บาทซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้นะคะราคา ห้าพัน กีบหรือประมาณ แปด บาทซึ่งก็จะครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กีบพอดีค่ะส่วนค่าครองชีพในประเทศไทยเราค่าแรงจะตกอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่สิบสาม บาทก็ประมาณ เจ็ดพัน กีบคุณผู้ชมโดยค่าแรงหนึ่งชั่วโมงของไทยเราเนี่ยสามารถซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบกล่องได้ ยี่สิบห้า บาทซื้อน้ำมะพร้าวขวดในราคา สิบสอง บาทได้แล้วก็ซื้อลูกอมได้อีก ห้า บาทค่ะแต่เธอก็ยังพูดอีกนะคะว่าชั่วโมงละ สี่สิบสาม บาทเนี่ยก็ยังไม่สามารถซื้อเบียร์ลาวได้อยู่ดีเพราะว่าเบียร์ลาวเนี่ยราคา หกสิบสาม บาทค่ะแต่ว่าเธอก็ยังบอกนะคะว่าชั่วโมงละ สี่สิบสาม บาทก็จริงแต่ก็ยังไม่สามารถซื้อเบียร์ลาวได้อยู่ดีเพราะว่าเบียร์ลาวเนี่ยราคา หกสิบแปด บาทค่ะในเรื่องที่สี่คุณผู้ชมในเรื่องของราคาอาหารห้างในลาวนะคะข้าวขาหมูอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กีบคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบสาม บาทส้มตำอยู่ที่ สามหมื่น กีบคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบห้า บาทแต่ว่าเธอบอกว่าซื้อข้างนอกเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้ด้วยค่ะแล้วก็ได้มีการเปรียบเทียบกับราคาอาหารใน food court ของห้างไทยเรานะคะโดยข้าวขาหมูที่เธอซื้อมาเธอซื้อมาในราคา แปดสิบห้า บาทก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กีบเธอบอกว่าในฐานะคนลาวเนี่ยเธอคิดว่ามันก็แพงอยู่ดีแต่ก็เข้าใจที่ขายในราคา แปดสิบห้า บาทเนี่ยเพราะว่าห้างมันอยู่ใจกลางเมืองเลยแต่ว่าราคาข้างนอกเนี่ยอาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ ข้าวแกงเนี่ยก็อาจจะประมาณ หกสิบห้า บาทหรือคิดเป็นเงินลาวเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กีบค่ะ ส่วนในเรื่องของเรื่องที่อยู่อาศัยในลาวคุณผู้ชมเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นบ้านกับครอบครัวเนี่ยแล้วก็ได้เงินมาก็จะมาทำอาหารกินด้วยกันและส่วนค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทส่วนราคาเช่าคอนโดในเมืองเวียงจันทน์เนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์คุณผู้ชมหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน ซึ่งคนลาวเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่กันหรอกนะคะจะมีแต่พวกต่างชาติอยู่กันมากกว่าแล้วราคาห้องแถวเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ หกแสน กีบคุณผู้ชมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะแต่เงินเดือนของลาวค่ะจะอยู่ที่ล้านสองถึงล้านห้าคุณผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณสองล้านกีบกันแล้วก็ประมาณสามบาทไทยเนื่องด้วยค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นค่ะแล้วเขาก็ได้มีการเปรียบเทียบกับประเทศไทยเราในเรื่องที่อยู่อาศัยของไทยเราเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยนิยมอยู่คอนโดก็ไม่ค่อยจะมีบ้านกันสักเท่าไหร่เพราะว่าบ้านเนี่ยราคาแพงมากถ้าอยากจะมีบ้านใจกลางเมืองเนี่ยก็ต้องเป็นถึงระดับเศรษฐีเป็นถึงเจ้าของธุรกิจและเธอเนี่ยมาที่ไทยทีไรนะก็จะเห็นว่าจะมีแต่ตึกคอนโดเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งในท้ายคลิปนะเธอได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอยู่ไทยค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าอยู่ลาวเนี่ยเธอก็ทำตัวสบายๆปล่อยตัวได้ตามใจเลยค่ะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมส่วนตัวก็มองว่าเธอพูดมามันก็มีสิ่งที่ถูกแล้วก็สิ่งที่ผิดแหละเกี่ยวกับประเทศไทยเรานะทุกประเทศก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกันหมดแต่ว่าจะมาบอกว่าลาวเหมือนสิงคโปร์นี่คุณผู้ชมมันก็น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่า
ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อ่ะ สิ่งที่เว้ามาก็มีทั้งถูกและก็ผิดนะคะ มีทั้งถูกแล้วก็ผิด อ่า แต่ แต่ที่บอกว่า จะเอาห้างลาวไปเทียบกับสิงคโปร์สาวน้อยว่ามันยังห่างไกลกันหลายเนาะ และที่บอกว่าคนคนไทยไม่ไม่ค่อยมีบ้าน แล้วก็ชอบอยู่ห้องเช่าชอบอยู่คอนโดไม่จริงนะคะเนาะ เออ คนไทยก็มีบ้านมีคนมีบ้าน เยอะค่ะ แต่ว่าที่เลือกมาอยู่คอนโดอยู่ห้องเช่าเพราะอะไร เพราะว่ามันสะดวกในการ เอ่อไปทำงานนะคะ มันสะดวกมันใกล้ที่ทำงานเนาะ เขาจะเลือกเน้นความสะดวกความสบายเนาะ นะพี่น้องเนาะ เน้นเรื่องความสะดวกความสบายมากกว่านะคะ ที่อยู่คอนโดอยู่ห้องเช่าเนาะเพราะว่ามันเอ่อใกล้ที่ทำงานเนาะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ เอ่อ บอกว่าค่าแรงที่ไทยชั่วโมงละสี่สิบสามบาท เอ่อ มันก็เยอะเด้สี่สิบสามบาทมันก็เยอะเด้พี่น้องเนาะแล้วก็ทำหลายชั่วโมงเอาแล้วใครเขาจะไปทำงานวันเดียวชั่วโมงเดียว ความจริงแล้วเบียร์เนาะ พูดถึงเบียร์เนาะ พี่น้องฝั่งไทยที่ไปเที่ยวลาวเพิ่นบอกว่าเบียร์ที่ลาวถูกมากราคาสิบเก้าบาท เนาะ เงินไม่ถึงยี่สิบบาทก็ซื้อเบียร์ลาวได้เนาะอันนี้จริงเพราะว่า ครอบครัวของเฒ่าแก่เขาบอกว่า เขาไปซื้อมาเป็นลังเลยเขาบอกว่าตกกระป๋องละสิบเจ็ดสิบแปดบาทเนาะก็ไม่แพงนะคะเนาะ อ่า ฟังแล้วก็ยังมีอึ้งอยู่พี่น้องเนาะ อ่าความจริงแล้วอยู่ลาวมีบ้านเออมีบ้านมันก็มันก็ดีอยู่เนาะ เพราะว่าเขาจะเน้นอยู่กันเป็นครอบครัวไงเนาะ เขาไม่ค่อยแบบกระแจกกระจายกัน เหมือนที่ฝั่งไทยฝั่งไทยก็คือ ทุกคนก็มีงานต้องทำเนาะ มีงานมีชีวิตของของ ของแล้วแต่แต่ละคนนะเนาะที่เขาจะใช้ชีวิตกันเออ แล้วพี่บอกว่าที่ลาวมีรถใช้กันหมดทุกคนเพราะอะไร เพราะว่า มันจำเป็นต้องมีรถส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีรถแบบสาธารณะให้เลือกใช้เยอะเท่าไหร่เนาะที่ไทย ก็คือเน้นความสะดวกสบายใครสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นเออสะดวกรถส่วนตัวก็ไปรถส่วนตัวเพราะว่ามันมีให้เลือก เยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะมันมีตัวเลือกเยอะเนาะอืม เอ่อวันไหนเราคิดว่า รถติด เออเราก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะมากมายรถไฟฟ้ารถ เอ่อแท็กซี่แกร็บ เอาที่สะดวกเนาะ หนูว่าอยู่ฝั่งไทยนี่สบายสุดแล้วเนาะใช้ชีวิตแบบง่ายสุดแล้วเนาะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรอยากกินอะไรก็ง่ายเออวันนี้ไม่อยากออกไปนอกบ้านแต่ว่าอยากกินนั้นอยากกินนั่นอยากกินนี่ก็สั่งแกร็บมา สั่ง เดลิเวอรี่ ก็ได้เนาะ เออมีห้าง เยอะแยะมากมายเนาะแบบกระจายความเจริญไปทั่วประเทศแล้วเนาะ ที่ลาวก็มีพื้นที่น้อยอ่าไม่รู้ว่าจะเอาไปลงตรงไหนดี <laughs> ก็คือคนเยอะตรงนั้นก็จะมีห้างตรงนั้นและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปรวมกันอยู่ในนั้น เอ่อเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะไปสร้างตรงไหนได้อีกเนาะต้องเลือกสร้างที่ตัวเมืองใหญ่ๆเออเวียงจันทน์ก็ใหญ่สุดแล้วในลาวเนาะ มันจะพูดว่ายังไงดี คือ แขวงเวียงจันทน์ก็เป็นเมืองหลวงของลาวก็ใหญ่สุดแล้วก็คือมีห้างตรงนั้น เอ่อถ้าจะไปทำที่ เอ่อมีคนน้อยๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเนาะ มีห้างใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเดินไม่ค่อยมีคนขายของมันก็อาจจะไปไม่รอดเนาะพี่น้องอ่ะ สำหรับกับสิ่งนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปที่ผ่านมาเอ่ยตั้งแต่ต้นคลิปจนจบ เนาะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ใครมีความรู้ มากกว่าที่เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าหนูก็อยากจะขอความรู้เพิ่มเติมนะคะก็ช่วยคอมเมนต์บอกหนูด้วยเนาะ ฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคือเก่านะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ